สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง Hot Release ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญจากซีรีส์ค่ะ Happiness The Series นะคะ ความรักความสุขเข้าใจโอกาสค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นละครซีรีส์น้ำดี ที่สะท้อนปัญหาทางสังคมนะคะ ของผู้ป่วยทางจิตเวชนั่นเอง ซึ่งก็จัดทำโดยค่ะมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะกำกับการแสดงนะคะ โดยคุณวริศนินกรมนั่นเอง ร่วมกับทางบริษัท True Vision Group จำกัดค่ะ ผลิตและออกอากาศทางช่อง True for You ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยนะคะ กับนักแสดงในชื่อตอนว่าความรักค่ะ ตอนนี้จะเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงไปร่วมพูดคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
แนะนำ
สวัสดีครับ
ะ
ตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมเบนซ์นะครับ รับบทเป็นนัทครับ
อืมค่ะ
ค่ะพลอยใสค่ะ รับบทเป็นกิฟค่ะ
อืมก่อนอื่นเลยต้องถามว่าที่มาของเรื่องนี้ค่ะ เริ่มต้นจากจุดไหนทำไมจู่ๆถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำแล้วออกมาเป็นเรื่องความรัก
อ๋อ เรื่องนี้เอาจริงๆคือเป็นเบนซ์เขียนบทเองด้วย แล้วก็
โอ้
คือเป็นคนเขียนบทเองเพราะทุกๆตอนก็คือจะให้รุ่นพี่แต่ละแต่ละปีใช่ไหมครับเป็นคนเขียนตั้งแต่เก้า
ไม่ธรรมดา ค่ะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
ก็เขียนบทมาปีนี้ปีสิบสองเบนซ์ก็ได้เบนซ์เป็นคนเขียนบท ซึ่งก็เขียนยากมาก เพราะเคยเขียนครั้งแรกไง แล้วก็เอ่อกว่าจะได้นี่ก็คือแก้กันแก้แล้วแก้อีก
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ได้เรื่องนี้ออกมา แรงบันดาลใจก็คือเหมือนช่วงนั้นเบนซ์อินกับเรื่องเพื่อน
อืมตกใจเพราะว่ามันเป็นสะท้อนแบบว่าจิตเวชเบนอิน
คือเหมือนเป็นช่วง ใช่
เอ๊ะ
อ่า
เป็น
อินกับ
คงคงไม่ใช่
อิน
จิตเวช
อินกับโลกครับผม
เออ
ตอนนั้นยังอินกับเรื่องเพื่อนเฉยๆ
ค่ะ
อ่า ก็เหมือนอินกับเรื่องเพื่อน แล้วก็เลย อ่าลองหยิบเรื่องนี้มาทำดู อืมบวกกับรอยโรคที่เราได้ปรึกษากับคุณหมอทางโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
อืม อืม ก็คือเราต้องไปหาข้อมูลถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ฮะก็ปรึกษากับคุณหมอตลอดอยู่แล้วกับทีมเขียนบทด้วย
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ กับการกว่าที่เราจะเก็บข้อมูลกว่าที่จะออกมาเป็นบทที่มันเสร็จสรรพแบบนี้
สักประมาณเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ครับอืมใช่
อืม นานมากนะอืม
จริงๆของเบนนานสุดของพี่ๆคนอื่นคือเสร็จไวไงใช่แต่ของเบนก็จะนานสุด แต่ก็ได้เรื่องนี้มาแล้วก็ได้นักแสดงก็มีมาริว
อ่า
รับบทเป็นฟาร์ม
ค่ะ
ใช่
ด้วยนะครับ เป็นตัวหลักวันนี้ไม่ได้มา
อืม
แล้วก็พลอยใส
ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องก็คือจะมีอีกหลายคนมีแก๊งเพื่อนด้วยเนาะมีพี่ยีนแล้วก็เอ่อ
ใช่
ค่ะ
มีน้องแอมด้วยค่ะ
อืม ก็ยากไหมคะ นี่คือการเขียนบทครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ฮะการเขียนบทครั้งแรกไม่พอการแสดงแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยครั้งแรกด้วย
อ๋อ ครั้งแรกด้วยอ่าจะออกมาเป็นยังไงล่ะเนี่ย
ใช่
ต้องติดตามกันอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้แนะนำไปแล้วเล่นเป็นใคร อยากจะทราบว่า character แต่ละตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะของสองคน
ครับก็สำหรับนัทนะครับเป็นเด็กหนุ่มสถาปัตย์ช่างเพ้อช่างฝัน
อืม
แบบอยากมีเงินเยอะๆมาดูแล
ใช่
ค่ะ
แฟนสาวน้องกิ
อ่า
อืมใช่แล้วเล่น่เป็นแฟนกัน
ฟต์นี ใช่กิฟต์ก็จะเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ค่ะ character ของกิฟเนี่ยก็จะเป็นสาวแบบ popular หน่อยได้เป็นดาวมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มี
อืม
อืม
โอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิงอะไรเงี้ยด้วยค่ะและบุคลิกของเขาเนี่ยก็จริงๆภายนอกเขาก็จะดูแบบเซอร์เซอร์ดูเป็นเด็กนิเทศอะไรเงี้
อืม
ค่ะ
ยค่ะแล้วเขาก็รักแฟนมากอืม
อืม อืม
อืม ถามหน่อยว่ามีใกล้เคียงกับตัวเราบ้างไหมอะอย่างของพลอยสายเราเล่นเป็นดาวมหาลัยใครๆก็ต้องชื่นชอบเราใช่ไหม <laughs> ตัวจริงเราก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว แบบนี้นี่คือเคยมีแบบ moment ที่แบบหลงตัวเองบ้างไหมว่าเฮ้ยเฮ้ยเราเป็นคนดังใครๆก็รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอันนี้เข้าข่าย narcissistic นะเนี่ยหลงตัวเองไงโรคหลง
อ่า
Narcissistic
อ่าใช่ไหมมันเป็น
ตัวเอง
เอาเป็นอีกโรค
โรคโรคนึงในเรื่องนี้
ใช่
หนึ่ง
ใช่ไหมอ่า
ใช่
ใช่
เคยมีบ้างไหมคะ
สำหรับตัวพลอยใสจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนที่แบบเหมือนแบบเอ่อ ยกยอตัวเองหรือว่ามั่นใจในตัวเองขนาดนั้นค่ะเป็นคนถ่อมตัว
อืมเป็นคนถ่อมตัวอยู่เหมือนกัน
อ่า
<laughs> ใช่ก็จริงๆถ้าเกิดเป็นคนหลงตัวเองไหมหนูว่าถ้าเราหลงตัวเองนี่ก็คือไม่ใช่ละหนูรู้สึกว่าการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้มันก็เอ่อเป็นเป็นความภาคภูมิใจของหนูอะไรเงี้ยค่ะหนูก็
อืม
ค่ะ
ก็ภูมิใจเป็นการความภาคภูมิใจมากกว่า
อืม เออใช่จริงๆหลงตัวเองกับภูมิใจมันก็ใกล้ๆกันเนาะบางคนภูมิใจมากๆเงี้ยก็โอเคก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ
อืม ใช่ไหม ใช่ ก็จะเกิดเป็นอีโก้ขึ้นมาว่าเราภูมิใจในตัวเองถึงจุดแบบ
ใช
สุดแล้วอ่ะ
อื่ม
แล้วแบบคนหลงตัวเองก็จะไม่ฟังใครเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็อาจจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่
ใช่
ใช่
เนาะ
อืม
ครับ
เราก็ต้องอยู่ในมุมที่พอดีในโซน
พอดี
ใช่
ที่พอดีพอดี
มากกว่า
แล้วแบบนี้เนี่ยมีวิธีรับมือยังไงหรือว่าควบคุมอารมณ์ยังไงคะเพราะว่าบางทีก็เข้าใจเนาะเราก็มีแฟนคลับตามตลอดเวลาเราก็อาจจะอยากมี
<laughs>
อืม
มุมส่วนตัวบ้างอ่า
อ๋อ
แต่ว่าพอเจอแฟนคลับหรือเจอคนเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องวางตัวให้เป็นแล้วเราจะควบคุมอารมณ์ยังไง
อ๋อ อ่ะควบคุมอารมณ์ยังไงพลอยสายควบคุมยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเราควรที่จะวางตัวเป็นกลางที่ดีที่สุดมากกว่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แบบเรารู้ limit ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องระวังเหมือนกันว่าการที่เอ่อจะมีคนมาก้าวล้ำในเส้นของเรามากเกินไปไหมเราก็ต้องมีรักษาเส้นของเราเพื่อที่จะได้
อื ม
เราไม่ไม่ทำร้ายตัวเองเกินไปแต่ว่าเราก็พูดกับเขาดีๆหรือวางตัวดีๆเป็นกลางแบบนี้น่าจะดีที่สุดเนาะ
อืม ใช่
อืมก็คือจัด
อืม
ใช่
โซนเนาะ
จัดโซนใช่
จริงๆคือของเบนก็คือ ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่า
ค่ะ
เราคือสำหรับสำหรับคนเป็นศิลปินเนาะมาอยู่แบบอยู่จุดศูนย์กลางแล้ว
อืม
อืมเราอยู่แบบ
อะก็เออ
กลาง
ใช
คนก็คนก็
แสงไฟเนาะ
่
ต้องมีเป็นธรรมดาที่คนก็จะจับจ้องไอ้นู่น
ค่ะ
อืม
ไอ้นี่ไม่ดีไอ้นู่นดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มองด้วยเหตุผลแล้วกันอะไรที่เราจำเป็นต้องทำหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆเราก็พูดคุยกันด้วย ดีๆอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่พูดไปตรงๆครับ
อืมก็คือพูดกับเขาไปตรงๆอ่า
ใช่
แล้วแบบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตเฉียบพลันค่ะอ่ะคน
ครับ
อ่า
เขียนบทเลยดีกว่ามันเป็นยังไงคะช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจในแบบสั้นๆหรือเข้าใจง่ายๆหน่อย
โอ้ เข้าใจง่ายคือโรคจิตเฉียบพลันคือคนที่เอ่อเห็นภาพหลอน
อืม
หูแว่ว
อืม
นะครับหรือว่า
อ๋อจู่ๆก็เป็นอย่างนี้
อยู่ๆอ่าสาเหตุที่เป็นเนี่ยคืออาจจะเกิดจาก แบบว่าปัญหาแบบมารุมล้อมทีเดียวเลยหาทางออกไม่ได้แบบเครียดมากจนไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจนแบบจิตหลุดออกไปก็ทำให้เขาแบบ
อ่า อืม
สลบไปอย่างเงี้ยอืม
อ๋อเหมือนเครียดมาก
ตื่นขึ้นมาก็จะเห็นภาพหลอนเกิดขึ้นเห็นภาพเห็นบางคนได้ยินเสียงหรือบางคนเห็นผีอะไรเงี้ย
ๆอ๋อเท่ากับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคโรคจิตเฉียบพลันได้ใช่ไหม
อ่า จริงๆมันมีตั้งแต่ เลเวลแบบ เบาๆก็มีอย่างอย่างพวกหูแว่วอย่างเงี้ยก็คือเป็นเลเวลเบาๆแบบอ่ะคนที่อาจจะเคยได้ยินคนที่แบบเหมือนมีใครได้ยินให้เรียกตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
อืมก็จะคือเป็นโรคนี้ครับ
ก็คือเกิดจากความที่เครียดสะสมหรือมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเราได้รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วถ้าสมมติว่าเราถูกบังคับจิตใจมากๆล่ะคะอย่างสมมติเบนถูกบังคับจิตใจหนักๆเลยเนี่ย
อ่าฮะ
อ่ะมีวิธีรับมือยังไงเราไม่อยากทำเลยอ่ะ
เอาจริงนะคนบังคับเบนยากมากเลย
อืม แต่ถ้ามันจำเป็นต้องทำ
<laughs> เบนดื้อมากเลย
ดื้อ
ล่ะแบบโดนบังคับแล้วเนี่ยต้องทำนะอ่ะเราจะรับมือยังไงคะอยากจะให้บอกเอ่อเกี่ยวกับปัญหานี้ให้คุณผู้ชมรับรู้หน่อยว่า
อ๋อ
อย่างเบนมีวิธีรับมือยังไง
ของเบนซ์เหรอถ้าจำเป็นต้องทำนะเบนซ์เบนซ์ยังไม่เคยเจอเคสที่แบบ ถึงขนาดว่าแบบเครียดมากขนาดนั้นเพราะว่าสำหรับตัวเบนซ์เองถ้ามันต้องทำจริงๆก็ทำไปก่อน อืมก็คือก็คือทำไปก่อนใช้
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบนใช้คำเนี้ย แบบดำเนินชีวิตเลยนะใครที่อะไรที่ไม่อยากทำแล้วมันจำเป็นต้องทำเช่นหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ใช้คำว่าทำไปก่อนทำทำไปก่อนเดี๋ยวผลมันก็ออกมาเองแหละเออ
ก็คือลองดูก่อนเราอาจจะชอบก็ได้ใช่ไหมเราอย่าเพิ่งไปตั้งแง่กับมันอ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยหลังจากที่พูดคุยกันมารู้สึกว่ามันเป็นละครที่ค่อนข้างเครียดเนาะ
ใช่ทำไปก่อน อ่าใช่ ครับ
เพราะว่ามันเป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเตรียมตัวยังไงคะมีการต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปพูดคุยกับคนที่เป็นโรคอะไรอย่างนี้ก่อนไหม
ถามว่าใส่ดิเห็นเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าเราพูดคุยกันเองก็โอเคแล้วหรือเปล่า
เห็นเพื่อน
เห็นเพื่อนเป็นไงบ้าง
เนี่ยค่ะก็คือเบนเบนเนี่ยจะได้รับบทหนักมากเพราะว่าจริงๆเขียนเองแล้ว
อืม
เขียนเองคือตอนเขียนมโนไว้เยอะ
ทำให้ เป็นคนเขียนเองด้วย
ทำร้ายตัวเองไป
มากเออ
ซ้ำ
ด้วยอย่างนี้
มโนไว้เยอะมากโอ้
เออ
อืม
ใช
เรื่องต้องดีตอน
่
ค่ะ
แสดงเองลำบากมากซีนอารมณ์ทุกซีน
ใช่แล้วแบบเหมือนเป็นเองเลย
เป็นไปเองเลย
ในสี่วันนั้นที่ถ่ายคือแบบเบนกดดันมากอืม
เครียด ก็คือเหมือนกับเราจริงๆเราพยายาม keep character เอาไว้แล้วก็มีสมาธิกับมันที่สุด
อืม
ก่อนอย่างที่บอกถ้าถามว่ารับมือยังไงเราก็แค่ตั้งใจทำงานเฉยๆเราคิดแค่ว่าเราตั้งใจทำงาน keep character สี่วันคือไม่คุยกับใครเลยแม้กระทั่ง cut เดินออกไปกินข้าวไปอะไรไม่ยุ่งกับใครเลย
ยังหม่นมอง
อ๋อคือไม่
ใช่
อืม
คุยกับเพื่อนเลยเพราะว่าเจอซีนอารมณ์เยอะต่อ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 กันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช
ใช่ไหม
ต้องทำสมาธิเพราะว่าแต่ละแต่ละ
่
cut แต่ละซีนมันก็ไม่ได้ เรียงกันมาเป็นเรื่องใช่ไหม
อ่าอ่าใช่
อืม
มันก็แบบ
ใช่
สลับ
อันนู้นก่อนอันนี้หลังเพราะฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านเยอะพอ
ค่ะ อืม
ใช่
สมควร
แล้วอย่างพลอยใส่ล่ะคะเตรียมตัวยังไงไหมก่อนเข้าฉาก
อ๋อก่อนที่จะเข้าฉากอะค่ะก็จริงๆเรื่องเนี้ยเราหนูไม่ได้เป็นเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยใช่ไหมคะเราจะเป็นแบบว่าเป็นแนวแบบให้กำลังใจเขาหรือว่าไปคอยรักษาเขาทางอ้อมอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม ค่ะ
อืม
หนูก็จริงๆเวลาในบทเนี่ยคือมันจะต้องเตรียมตัวก็คือการทำให้ให้ให้เขารู้สึกสบายใจอยู่กับเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะทำให้เขาเชื่อ
อืม
อืม
เรา
ใช่นี่ก็จะมีเรียนเรียน acting
อ่ะเรามีเวิร์กช็อปกันก่อนใช่
กับครูเนมครูปั้นเนี่ยครับก็ช่วย
อืม ดูรับมื
<laughs>
ได้เยอะ
อกันดีมากแต่ว่าขอแอบถามหน่อยว่าในชีวิตจริงเคยเจอไหมคะคนที่เป็นโรคอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เจอเยอะมาก
คนใกล้ตัวหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
มีครับคนใกล้ตัวเบนก็มีจริงๆเบนโตมากับคนพวกนี้เลย
อืม จริงเหรอ
เปล่าเปล่าเพราะว่าเหมือนกับว่าด้วยความที่จริงๆคนทั่วๆไปจะมีเยอะมากที่เป็นโรคประเภทนี้ไม่ใช่แค่โรคนี้นะหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆหลายๆตอนในเรื่องเนี้ย
อืม ค่ะ
คนเป็นเยอะมากอย่าง narcissistic เนี่ยที่เป็นโรคหลงตัวเองก็เป็นเยอะมาก
อืม
แอบเห็นน้องพลอยใสอุ้มหมีเข้ารายการมาด้วยแสดงว่ามันต้องมีความ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้อ่ะ
แน่นอนครับ อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับโรคจิตเภทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช
ก็จะมีคุณห่มอที่เข้ามาช่วยเยียวยาผู้ป่วยด้วยนะฮะอันนี้เป็นอะไร
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นตุ๊กตาหมีที่เป็นคุณหมอเป็นตัวแทนนะคะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถติดตามรายละเอียดหลังช่วงซีรีส์ของเรานะคะเวลา on air เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีท้ายรายการแล้วก็จะมีเขียนไว้ว่าเออมาร่วมสนุกตอบคำถามกันอืมใช่
ใช่ ใช่ ใช่จะมีคำถามครับผมมีกิจกรรมสนุกสนุกครับ
อืม ใครอยากได้น้องหมีคุณหมอแบบนี้ก็คือต้องร่วมสนุกตอบ
ใช่
ตอบ
คำถาม
ครับ
คำถาม
ท้ายซีรีส์
ผม
เป็นการบังคับให้ดูให้จบและตอบคำถามเพื่อที่ชิงหมีนั่นเอง
ใช่
ใช่
อ่า
ดีมากนะ
แล้ว
จริงๆ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นอกจากได้สาระความรู้แล้วนะ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยกับ
เราทำบุญ
อืม
มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับผมก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้นะครับ
เจ้าพระยา
หลังท้ายซีรีส์นะครับผม
ซีรีส์น้ำดีขนาดนี้ให้ทั้งสองคนฝากผลงานซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำงานมาก คนเขียนบทก็ตั้งใจมากจริงๆนะครับผมฝากไว้ด้วย เพราะว่า อยากถ่ายทอดเรื่องเพื่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมให้เห็นว่าเออความเป็นเพื่อนของของ รุ่นเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมบวกกับรอยโรคอีก
อืม
ใช
ค่ะ
ที่เราจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนที่เป็นผู้ป่วยประเภทนี้ได้ด้วย
่ ใช่เพราะ
อืม
อืม
ว่าเรื่องนี้ก็จริงๆเราสามารถเป็นกันได้ทุกคนเนาะโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวเลยก็ถ้าเกิดใครได้ดูเรื่องนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันได้จะได้ใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับ
อืม ก็ต้องขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ความสนุกแล้วยังได้ข้อคิดรวมไปถึงได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ กับ Happiness the Series นะคะ ตอนความรักนั่นเอง ซึ่งก็จะออกอากาศวันเสาร์ค่ะที่ สิบ และอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาทางช่อง True for You นั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเรา แล้ววันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ถูกถ่ายทอดลงในซีรีส์ ที่หลายคน อาจต้องเสียน้ำตา
แม่ แม่คะ
พิมพ์ทำให้มันพังทุกอย่าง
ฉันจะไปไหนมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วย
มันคือเสียที่กิฟขอให้เขาเลี้ยงดูอยู่ไง
ทั้งหมดมันเพื่อตัวคุณเองคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ไม่ได้ perfect เหมือนใครไง ฉันเลยต้องทำทุกอย่าง
กิฟจะไม่ต้องทนอยู่กับคนแบบนัทอีกแล้วอะ
เพราะว่าแม่เป็นแบบนี้ทุกคนเลยทิ้งแม่ไป
Happiness The Series ความรักความสุขเข้าใจโอกาส